ตื่นมา ตอนนี้ง่วงมากเลยค่ะทุกคน แต่ว่าว้ายคนที่ลงมาจากรถคันนั้นมันก็คือหล่อนะ
ตีโมเขาโพสท่าแล้ว
นี่โทษนะ มันสวยหรอการทำอะไรแบบนี้
มีขนมปังไส้ครีมคัสตาร์ดอร่อยมากอยู่ในร้าน
อุ๊ยไหนว่ามาเสพอาร์ตไง <laughs> จะมากินอีกแล้วเหรอ
แล้วพวกเราทำงาน art อะไรกันบ้างเนี่ย
นั่งเมาไง
แต่ว่าถ้าเกิดใส่อันนี้ทุกอันนะคะ
เมาก็คืองานอาร์ต
ตอนนี้ก็พวกอีแก่พวกไทยแก่
ไทยแกะ ทำ Netflix มั้ง
ไม่เลยคือกล้องมันอะจะด่าพวกเรา
ไม่แต่คำถามที่ถามคือถามว่าผมเป็นเกย์ไหม
ใช่
ฮะหน้าหลังใหญ่อีกแล้วหรอแรดพูดาวอีกแล้วหรอ
พี่ฟิล์มเอาน้ำให้หมด
ฟิล์มนี่โทษนะ ออกเสียงฟิล์มไม่ได้เหรอยาวๆอ่ะ
เลอสลฟิม
เวลาเรียกฟิล์ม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 
ฟิลจริงๆแล้วมันต้องคือฟิล
ฟิล์ม มันจะต้านให้ได้มันดื้ออ่ะไหนลองพูดดิ
เนาะ สงสัยคงจะอยาก
ไม่ประเด็นคือเราฟังรู้เรื่องไหมมึงก็ฟังรู้เรื่องว่ากูเรียกว่า
ระหกระเหินวะ
มีโชว์เดินแบบกับทางร้าน
ยังไม่ทันจะเข้าร้านก็ตลกแล้ว
มึงแล้วคือร้านเขาทำแบบเท็ดดี้อะไรเลยก็เธอเดินแบบ
ไม่แล้วเมื่อกี้พวกฉันอ่ะก็กำลังบอกว่ามึงคนเยอะมากเลยในร้านอ่ะพวกกูก็คงเป็นได้แค่ตัวตลกหน้าร้านแล้วมาถึงว่ากูเดินแบบเลย
เดินแบบเลย
เป็นตัวตลกจริงๆด้วย
เป็นวายต่างประเทศนั่งแบบ
อุ้ยอะไรอ่ะ
อากาศเย็น
ตีโมเขาโพสท่าแล้ว
นี่โทษนะ มันสวยหรอการทำอะไรแบบเนี้ย
มาค่ะไปโรสเตอรี่กันค่ะ
ของพี่อยากได้นี่เหมือนกันเป็นลาเต้เหมือนกันค่ะแต่ว่าอยากเป็นนมโอ๊ตส่วนความหวานนี่เอาหวานแบบผิดปกติค่ะโอ้โหแล้วแต่การประเมินเลยว่าประเมินคุณคนนี้เนี่ย
ว่าผิดปกติแค่ไหน
ผิดปกติแค่ไหนกี่เปอร์เซ็นต์
ตก
เอ้ย
แต่เสียงสั่นๆคือแบบตอบแบบบัวไม่ให้ช้ำน้ำไม่ให้คุณ
ถ้างั้น แสดงว่าผิดปกติเล็กน้อย น้ำไม่ให้คุณเนาะถ้างั้นขอเป็นหวาน 75 เพราะว่าดูผิดปกติ 75% โอ้โห120ป่ะค่ะ
เมนูเย็นนะคะ
ค่ะ
โรสเชอรี่จะเป็น 95 ค่ะ
ค่ะ
เมนูเย็นมันจะ95หรอแล้วสักบ่ายสองนี่จะเหลือสักเท่าไหร่
อันนี้เมนูบ่าย เมนูบ่ายเลยเท่าไหร่คะ
ถ้าเมนูตอนเย็นจะติดป้ายเหลือง
แม็กแวลู มาลงมาดาม ให้ชั่วโมงละ200ค่ะได้ไหม บอกว่า
อ๋อเดี๋ยวขอเลือกหมอนะคะ ตื่นมาก ตอนนี้ง่วงมากเลยค่ะทุกคน แต่ว่าว้ายคนที่ลงมาจากรถคันนั้นมันก็คือหล่อนะ
เยี่ยมมาก
อุ้ย มาแล้วช้างเผือกโอเคตอนนี้ทุกคนค่ะตอนนี้ทุกคนเริ่มอ่อมแล้วดิฉันก็เลยต้องกด record มาอีกหนึ่งครั้งเพื่อให้ทุกคนเนี่ยได้ตื่นขึ้นมาตื่นมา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 
ไม่มีใครตื่นเลยค่ะ
ตื่นมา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  โอเคแผนต่อไปก็คือเดี๋ยวเราจะไปเดินตลาดที่มีชื่อว่าโคลัมโบนะคะเป็นโคลัมโบเป็นเขาเรียกว่าเป็น craft village ก็เป็นขายของแบบว่าวินเทจขายของ craft ต่างๆนู่นนั่นนี่เดี๋ยวเราไปดูกัน
เราก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไงเพราะยังไม่เคยไป
ใช่
ดูพร้อมกัน
มาละเมื่อกี้คุณพี่เสิร์ฟมาเมื่อกี้เป็นแบบว่าเป็นบิลกินแล้วตอนนี้เป็นไอบึแล้วนะฮะ
นอกจากจะมีกลุ่มคนรักสุขภาพแล้วยังมีกลุ่มคนรักเพลงเกาหลีด้วย
อยู่ตรงนี้นะฮะ
มีหลากหลายเลยอ่ะ
ใช่สักครู่นี้เนี่ยเราได้พูดถึงว่าในมขเนี่ยมีกลุ่มคนรักสุขภาพกว่า2กลุ่มกลุ่มแรกคือกลุ่มนักฟุตบอลและกลุ่มที่2ก็คือกลุ่มเชียร์ลีดเดอร์
แต่เชียร์ลีดเดอร์ไม่ได้เป็นคนรักสุขภาพ
ค่ะ
แต่เป็นคนที่แอบรักคนรักสุขภาพ
อีกทีหนึ่งนะฮะ
ต้องแอบรักด้วยอ่ะเพราะต้องไปแบบแอบเชียร์แอบอะไรไง
เขาเคยฟังเพลงของเสนาหอยไหมก่อนแอบรัก แอบเหงา
แอบเสียว
แอบเสียว โคลัมโบจริงด้วย Humble Art อ๋อเขาใช้คำว่า Humble Art ก็คือเขาเรียกว่าเป็นศิลปะที่ feel humble
หัตถกรรมศิลปะ
ไม่ได้แปลเลย
แปลข้อความเลย
ก็แปลคำว่า art เป็นศิลปะให้แล้วไงขอบคุณมากนะครับ happy มากใช่มีความสุขมากเลยเดี๋ยวพวกเราจะย้ายที่อีกเราอาจจะกดรถที่นี่ยังไงคุณพี่ลองแวะมาแถวนี้สักชั่วโมงเพราะว่าเผื่อจะเปิดเป็นเกาหลีให้เราฟังอีกขอบคุณนะครับ ถึงแล้วนะคะ
แล้วทำไงต่อกินกาแฟเหรอ เอากินเนี่ย
มีขนมปังไส้ครีมคัสตาร์ดอร่อยมากอยู่ในร้าน
อุ๊ยไหนว่ามาเสพ art ไง จะมากินอีกแล้วอ่ะพี่สาวเขาจะกินอีกแล้วพอพวกเรามาอยู่ในนี้มันเป็น auto เลยว่าพวกเราต้องทำตัวเรา
ซึ่งมันไม่เป็นตัวเองเหรอ คือตอนนี้คือฝืนตัวเองอยู่ทุกคนเสียงเงียบและ concentrate และโฟกัส
ไม่แล้วมาถึงเสร็จกันพี่พัดอยากมางาน craft มากแต่มาถึงเดินเข้าร้านข้าวของกิน
เดี๋ยวไปละเข้าไปละ
เข้าไปของกินอีกแล้วดูดิทุกคนคะตอนนี้เราเข้ามาในร้านดอกไม้นะคะ ที่สักครู่นี้เนี่ยเราได้เดินผ่านแล้วยายภูเขาก็กำลังลังเลว่าจะ F กิฟบนหัวดีไหม
ใช่หรือจะเป็นกิฟอันนี้โปงลางสะออน
โปงลางสะออนมากและดอกไม้ที่ถืออยู่ในมือคืออะไรคะเจเจ
ก็คือจะซื้อไปให้เฟิร์ส
ว้ายวาเลนไทน์ที่กำลังจะถึงนี้นั้น
ใช่แล้วว่ากูจะอยู่กับมันถึงไหมหนึ่งอาทิตย์
แล้วอยู่กันมาหลายปีมากเลยแต่อีกแค่อาทิตย์เดียวอะมาลุ้นนะคะส่วนโอริโอนะคะก็ใช้ skill florist นะคะที่เคยจัดดอกไม้เนี่ยนี่เลยนี่เลยนะคะเป็น feel ว่าเอาไปตั้งไว้หัวเตียง
เฮ้ยอันนี้ก็น่ารักอันนี้เป็น Oopsie Daisy ป่ะ
ใช่พีพีมาก
คนขอนแก่นจะงงป่ะ
ไม่งง
ถ้าเราทำแบบเดิม
ไม่งงเอาอะไรงงก่อนก็คือร้านนี้เต็มไปด้วยดอกไม้เต็มไปหมดเลย
อย่าเว้นดอกไม้
เห็นไหมล่ะ
ดอกไม้นานาชนิด
เลิศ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  หมวกเบเล่มาก
คือชอบเกิน คือซูเปอร์โอริโอเกินน่ารักนะ
แต่
พี่ลุลา
มีแต่ไหม
ไม่มีแต่
ไม่มีแต่โอเค
ประเด็นคือฉันอยากทำให้มันมีหีบห่อมีอะไรสักหน่อยที่น่ารักแต่ว่ากลัวมันจะพังก็คือเอาเป็นเดียวๆ
มันไม่พังอยู่แล้วมันไม่พังอยู่แล้ว
หมายว่ากระดาษ หรืออะไรห่อแบบว่าที่เธอทำอ่ะ
อ๋อ
get feel ไหม
get feel เพราะเดี๋ยวกระดาษจะเสียทรงนั่นนี่นี่นู่นใช่ไหมล่ะเธอก็ใส่เธอก็เป็นแจกันอย่างนี้ไหมล่ะให้เป็นแบบ
เออเดี๋ยวค่อยไปหาแจกันดอกไม้กับแจกันเนาะ
ดอกไม้ที่เห็นว่ามันสวยมาใส่แจกันเนาะ
ได้ถามมันไหมว่ามันบังคับหรือสมัครใจ
เนาะแล้วสุดท้ายเมื่อร้องไห้บน แล้วมีเมโลดี้มาเลยปลูกกุหลาบแดงไว้เพื่อเธอ 9,999
ว่าที่นี่แหละ กูว่าถึง
บอกความ
ว่าถึง
ที่ยิ่งใหญ่
ไก่พันนิพาต้องมาดูงานที่นี่
ใช่เพราะที่เนี่ยมีดอกกุหลาบเยอะมากกว่า
9,999 ดอกมึงหรือว่ากูเปลี่ยนเป็นซื้ออันเนี้ยให้เฟิร์สคนละอันดีวะ
แล้วก็ติดใส่หัว
อุ้ยน่ารักจะตายเอ้ยน่ารักเอาอันดีกว่า
อันนี้ที่โอริโอจะซื้อนะคะ ตอนนี้ทางร้านกำลังคำนวณอยู่ว่าดิฉันจะต้องเสียไปที่เท่าไหร่สนนราคาที่ 1,325 บาท อุดหนุนเพราะว่าตอนอยู่กรุงเทพแต่ก่อนจัดดอกไม้สดเหมือนกันค่ะแล้วอันนี้คือมันแบบมันอยู่ได้นานด้วยอะไรด้วยเนาะมานี่มันบัวตูมหรือบัวบานคะเนี่ยลงเรือน้อยลอยวน
เข้า
ในสายชนห้วยละหา
290ของหนู
มีทั้งบัวตูมบัวบาน
ชอบร้องเพลงมาเพลง Gen Z ป่ะอันนี้T-pop ป่ะ
ไม่ใช่ค่ะ อันนี้เพลงโคตรจะ baby boom ชุดคุณแม่คือ floral เหมาะกับที่นี่มากเหมาะกับเพลงฟลอร่ามาก
ไม่มาแบบไม่ได้ตั้งใจ
อันนี้นะคะคุณแม่คุณแม่อันนี้นะคะก็คือตัวอย่างของดอกไม้คนสวย
โอ้ยในกล้องสวยมากมึงตัวจริงเหี้ยสุด
ในกล้องชอบทำหน้าใสแต่จริงๆหน้าวี
ในโอนะเวลาถ่ายรูปนะน่าจะต้องเป็นคนที่อายที่เขินมีควายแต่ว่าเรื่อง
ตัวจริงหน้าด้านมาก
ถ้วยนึงมาบนหน้าอายตอนไหน
ดอก
พี่อายตอนไหน
คนข้างๆบอกว่าพวกพี่รีบออกไปบรรยากาศเสียหมดแล้วครับ
พี่อาย
สวยสวยหยุดหยุดหยุดถอยกลับมาที่เดิมได้ไหม
แป๊กแป๊กหลบเพื่อนไม่หลบด้วย
แป๊กหลบหน่อย
แป๊กหลบหน่อย
แล้วก็ยืนนิ่งๆสิ
เราอยากให้ทุกคนซื้ออันนี้อ่ะมันจะได้
น่ารักอ่ะ
อุ้ยน่ารัก
อยากให้ทุกคนมี
อ๋อเธอเป็นคลิปต่อ
มุดมูนมุดระวังร่วงเดี๋ยวก็ดอกดำหรอก
เออดอกดำ
แล้วพวกเราทำงาน art อะไรกันบ้าง
นั่งเมาไง
แต่ว่าถ้าเมาใส่อันนี้แต่ถ้าอันนี้ใส่ทุกคนแล้วคนละตัวเลยน่ารัก
99 บาท
บ้าใครเขาจะทำกัน
เฉลย เดี๋ยวเดินไปอยากให้เห็นเดินไปซื้อนะ
แล้วผมฉันไม่มี
มีนิดเดียว
ขนาด hairpiece ยังติดได้เลย
นะคะ ตอนนี้ก็พวกอีแก่พวกไทยแก่
ทำ Netflix มั้ง
ไม่เลยคือกล้องมันอะจะด่าพวกเรา
นะพวกอีแก่นะคะก็คือนั่ง all my ladies all my ladies turn to the one bend to the line
คืออะไรที่มันจะตัดสินว่าเราแก่ไม่แก่
อืม
ให้ดูตอนที่เราถ่ายรูปอีโอนะ เป็นคนที่แบบอาน่าอาจจะอยู่เกาหลี แต่ inner คือคนแก่100%
ทำไมอ่ะ
คือแบบท่า pose เอยท่า inner ในการแบบพอยหน้าจับดอกไม้ถ่าย คือ baby boomer
แล้วพี่ฟิล์มอ่ะถ้างั้น
อ่ะอีฟิล์มอ่ะมีความแบบอยาก art แต่ไม่ art
อันนี้ก็ยุคผู้เฒ่า เป็นยุค
เขาเรียกว่าเป็น art เหมือนกันแต่เป็น art แบบเรเนซองส์เป็นแบบว่าสมัยก่อนแล้วเราอ่ะ เป็น beta มั้งสงสัยเพิ่งเกิดมั้ง
ตากล้องอยู่แล้ว
เดี๋ยวขอดูรูปหน่อยนะ ไม่ใช่ว่าอีดอกตัดไปปุ๊บลงรูปใน IG
นั้นแม่ถ่ายให้นะ
ก็ท่าคนแก่ไง
ไม่แก่ค่ะมึงท่าแก่กว่าค่ะมึงถามถือไหม
ไม่แต่กูท่าแก่แต่ว่ามึงเวลามึงพูดตอนถ่ายรูปว่ากิมจีแบบนี้ค่ะมึงทำแบบนี้ค่ะ
ไม่ได้พูดกิมจิค่ะ พูดกิมกี
น่ารักมากเลย
มาแล้วตอนนี้นะคะเราอยู่ใน ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ตลาดในมอนะคะซึ่งตรงนี้เขาเขียนว่าคึดสวง
คือแต่เราไปนั่งฟังเพลงรอเพื่อนไหมหรือว่าวันนี้เราฟังเพลงเบื่อกันเยอะแล้ววันนี้ฟังเพลงเยอะมากๆแล้ว อยากเดินเลยไม่อยากฟังเพลง
ไม่ได้ต้องฟังอีก
อ๋อโอเค ได้เลยค่ะก่อนถ่ายรูปอ่านว่าอะไรคะ
ตอนนี้อ่านว่าอะไรคะ
สวงหรือเปล่า
สวงหรือเปล่าอาจารย์
อาจจะก็อาจจะ
ถ่ายไหมได้ถ่ายได้ถ่ายได้ใช่ไหม
ไม่แต่คำถามที่ถามคือถามว่าผมเป็นเกย์ไหม
ใช่เขาบอกไม่ต้องดูก็ได้มั้ง
คำถาม
โอเคโอเค ข้าวเย็นจ้าเจริญหมูกระทะก็คงจะมีแต่พวกเราสินะที่มาบรรยากาศดีมากณขณะนี้นะคะทุกคน เป็นเวลาประมาณทุ่มหนึ่งแล้วอากาศมันเย็นๆเนาะแล้วเราก็พูดมากมาทั้งวันละรวมถึงเราก็กินกาแฟทั้งวันมาเลยทำให้รู้สึกว่า energy เราใช้หมดไปละตอนนี้คือง่วงมาก ง่วงหน้าเตาหมูกระทะมากในขณะที่ไม่มีคนหยิบจับทำอะไรเลยนอกจากพี่อานนท์
พี่พัดเหรอ
คุยโทรศัพท์
ตอนกล้องไม่ได้ถ่าย
นั่งหลังใหญ่นู่นไม่เห็นไง
ฮะนั่งหลังใหญ่อีกแล้วหรอแรดพูดดาวอีกแล้วหรอ
นั่งเพราะอีรอนมันแรดพูดดาวอันดับหนึ่ง
ใช่ต้องปล่อย keyword ก่อนไหนเธอเล่าซิว่าทำไมถึงมีคำว่าแรดพูดดาวเกิดขึ้น
ไม่คือเจอน้องแฟนคลับเมื่อกี้ใช่ป่ะน้องแฟนคลับเป็นน้องสมรสเท่าเทียมท่านหนึ่งมาดูในช่องฉันได้คือฉันก็บอกสิว่าอยู่แถวนี้เนี่ยออนแอปฮอนฮอนเน็ตอะไรเป็นเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยฉันบอกว่าถ้าเกิดว่าเจอโปรไฟล์รูปที่หลังใหญ่ๆอ่ะ bunrod
bunrod เลย
เพราะ bunrod ชอบถ้าแรดพูดดาว
แรดพูดาวมากดึงลงมาแบบปีกใหญ่แรดพูดาวมากใส่แรดทะเลาก็ต้องมาขึ้น หลังบ้างไหล่บ้าง
ใช่เพราะเราจะมีจุดเด่นคือหลังใหญ่
ใช่การเล่นหลัง
ผู้ชายทั้งโลกเขาเล่นปีกกันเกือบตายอยากจะมีปีกแบบ bunrod นะ
แต่ไม่ใหญ่เท่า bunrod
แรดพูดาว
แรดพูดาว
bunrod เล่นเสร็จเป็นสิ่งเสลียด้วยซ้ำ
ใช่มีอะไรจะแก้ตัวไหมคะ
อยากแก้ผ้ามากกว่า
ว้าย
พี่ฟิล์มเอาน้ำให้
ฟิล์มนี่โทษนะออกเสียงฟิล์มไม่ได้เหรอยาวๆอ่ะ
เลอสลฟิม
เวลาเรียกฟิล์มฟิล์มฟิล์ม
ฟิล์มจริงๆแล้วมันต้องคือฟิล์ม
มันจะต้านให้ได้มันดื้อไหนลองพูดดิ
ใส่คงจะอยาก
ไม่ประเด็นคือเราฟังรู้เรื่องไหมมึงก็ฟังรู้เรื่อง
ไปร้องคาราโอเกะที่โรงแรม
แล้วมันเหมือนปากมันต้องพยายามฟิล์ม
ถ้ามาที่ขอนแก่นจะต้องมาที่นี่เท่านั้นเพราะไวดีอากาศเย็น feel แบบ camping feel camping มากใช่ไหม
ใช่ ถ้ามาขอนแก่นแล้วไม่มากินเจริญหมูกระทะเนี่ยมาไม่ถึง
ใช่
อันนี้
บอกเลยว่ายำอร่อย แล้วก็ของทอดดี
เห็นไหมดูคือมันดีแค่ไหนดูพวกเรา up กันหมดเลยเนี่ยตอนนี้อวยร้านกันสุดเลยเนี่ยใช่ไหม
น้องชอบ
เออเนี่ย
อร่อยมาก
เก่งดีทั้งดีนะต้องมานะทุกคนนะฝากภูเขาถือให้ด้วยสองอัน
อุ้ยสามกล้องเลยมึงมาโอ้โห
มันสับไม่รวมสับไม่รวม
แต่แล้วฟังนะและนี่คือทุกคนต้องเปิดแอปพลิเคชันโน้ตใน iPhone ขึ้นมาแล้วจดลงไปเลยว่าเจริญหมูกระทะ
ใช่
คือเป็นในส่วนของ
ขอนแก่น
a must คือต้องมาเพราะอะไรมันอากาศปลอดโปร่งปกติเราไปร้านหมูกระทะหลายร้านอาจจะมี feel เอือด feel อะไร
อันนี้
ไม่ใช่เลย
feel camp มาก
feel camping glamping
glam มาก
เพราะว่าเป็นในส่วนของอากาศปลอดโปร่ง
ใช่แล้วบอกเลยนะว่าของทอดเอยของยำเอยอะไรเอยมันถึงนะ
มีพื้นที่สีเขียวมีอะไรให้หายใจ
ใช่
ที่สุด
ไม่แล้วมีแบบปลาลงปลาร้าอะไรคือถึงเส้นนะ
ใช่ไม่ว่าจะเป็นยำหรือจะเป็นในส่วนของเนื้อสัตว์การบริการเตาเตออะไรคือทุกอย่างคือ10 10 10 10 10 10 across the board
ใช่บอกเลยว่า10คะแนนเต็ม10คะแนนเต็ม10คะแนนเต็ม
แล้วพวกเนี้ยมึงเหมือนกันสามช่องเลยเพราะว่ากูต้องมานั่งถ่าย
ใช่
เหมือนเอาหนังยางมัดเอาไว้อะ
โอเคโอเคทุกคนป่า ทุกคนคะตอนนี้เรากลับมาที่โรงแรมเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะและ plan ต่อไปของพวกเรานะคะคือการไปร้องคาราโอเกะซึ่งเรามีเวลาแค่2ชั่วโมงเท่านั้น ในการร้องนะคะแต่ว่าโจทย์วันนี้ในการร้องเพลงเนี่ย
แสบตามากเลยอ่ะ glitter มึงสะท้อน
แต่ว่าโจทย์ในการร้องเพลงของวันนี้นะของพวกเรานะคะคือจะเปลี่ยนเพลงรักเนี่ยคำว่ารักให้เป็นคำว่ารุกทั้งหมดอย่างเช่นคำว่าอยากมีรุกรุกมันก็ไม่มาหาให้เราก็ตั้งตาเราใครจะมาเจอวันไหนยังไง
ไม่แล้วคนพูดว่าสภาพหน้ามึงไม่น่าต้องหาลุก
เอา หรือจะเป็นเพลงรุกนะแต่ไม่แสดงออก
หรือว่าจะเป็นเพลงอยากจะรู้เท่าวันนี้
จะมีเธอมาก็ใจต้องใช้เวลาโอเคโอเคไปร้องเกะกันเถอะทุกคนไปฉันแค่ไม่รู้เธอ
ก็ไม่มีสิทธิ์แค่
เธอไม่พอ
ใครกัน
ที่ทำให้ฉันรู้ใครกันที่มาอยู่ในความฝัน หรือว่าจะเกิร์ล เจนสองบ้าน
ดีมาก
เอาละค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็เป็นวันที่ 3 แล้วนะคะ ก็ได้เวลาที่เราจะต้องระหกระเหินกลับที่กรุงเทพมหานครบ้านเกิดของพวกเราแล้ว
บ้านเกิดเหรอ
ใช่บ้านเกิดของเธอเลยหรือเปล่า
บ้านเกิดฉันอยู่นราธิวาสร่มเย็นเสมอหนึ่งเป็นดินแดนสวรรค์เวียงใต้
โอเคงั้นเดี๋ยวเธอก็ต่อเครื่องกลับไปเลยเนาะ
ก็ใช่
เอาเหรอเดี๋ยวเธอต่อเครื่องกลับเลยเหรอ
ฝากข่าวนี้ด้วยนะคะสารชีชาไทย
แล้วพวกเจเจล่ะคะ รู้สึกอย่างไรบ้างกับทริปนี้
นอนอิ่มมาก
คือทริปเนี้ยรู้สึกว่า relax มาก
จริงๆ เราไม่ต้องมาขอนแก่นก็ได้อะคือแบบว่า
แค่อยากมาเจอกันแค่อยากมาเมาท์มอยกัน
ใช่ จริงๆจริงๆแค่ staycation ที่กรุงเทพก็ได้
ใช่ต้องขอบคุณโรงแรมอาวานีด้วย
ถูกต้อง
ถ้ามีแบบที่ไหนอีกอยากให้เราไปเนี่ย ให้เราไปสร้างความสรวนเนี่ย
ในโลก
ได้เลยถ้างั้นก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ เดี๋ยวพวกเรานะคะ ก็จะขึ้นเครื่องกลับกันแหละ ยังไงฝากทุกคนเนี่ย กดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้กับช่องระหกระเหินด้วยนะคะ แล้วก็ตอนนี้ระหกระเหินอะเปิด membership ให้จอยแล้วเพราะว่ายังไม่มีสปอนเซอร์เลยในระหว่างนี้นะคะ แล้วก็รอสปอนเซอร์อยู่ทุกการเดินทางต้องมีค่าใช้จ่ายสนับสนุนโอริโอด้วยการจอย membership นะคะ มี 3 ระดับนะคะ มีชั้นประหยัดชั้นธุรกิจ แล้วก็มีชั้น first class นะคะ
แล้วก็สามารถสนับสนุนโอเควิโกได้นะคะ ทางช่องทาง OnlyFans นะคะ
ถูกต้อง
ใช่ค่ะ
คุณก็ไม่หาหลายรอบมากเลยไม่เจอสักที
เดี๋ยวเราไปบ้านแล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้าเลยทุกคน ขอให้ทริปหน้าเนี่ยเรายังมีอยู่และเรายังรักกันอยู่ตรงนี้นะ
หรือว่าเราจะพาใครมาเพิ่มอีก
อาจจะ
มีเพิ่มไปเรื่อยๆ เพราะว่าทริปนี้ 9 คน girl เต็มมาก
คือถ้ามันครบคู่มันอาจจะสนุก10
unit ใช่ มันก็จะเป็น unit ไปเรื่อยๆเนาะโอเคโอเค bye bye หน่อยเลย bye bye ทำไมนะมอสว่าไงล่ะคะ
ไม่พี่บุญเห็นปะดูนะดูชีดูชีดูชุดชี คือเหมือนหม่อมป้าแม่ป้าหม่อมตวนอะที่แบบว่าเป็นคนทางเหนืออะแล้วก็นุ่งผ้าแล้วก็มาต้อนรับแล้วก็มือชอบมือจัดแจงอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะเชิญนั่นนี้ก่อนนะแล้วก็บ้านเนี่ยชมงานศิลปะมีงานศิลปะอะไรเงี้ย
แม่บ้าน
ทำข้าวซอยเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ย feel นี้เลย
มันกลัวกดอัดปุ๊บอันเนี้ยมาเพื่อโดนด่า
แต่คือไม่ได้สวยนะแค่เหมือน
ไม่ได้สวยใช่แค่เหมือนเฉยๆใช่